สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ กับบอลเด็ดจารย์น้ำเพชรวันนี้ 21 สิงหาคมครับ มีแมตช์ใหญ่เลยนะครับ ให้ได้ลุ้นกันนะฮะบอลนัดชิงยูโรป้านะครับ เป็นงานพบกันของเซบียาจากสเปนนะครับ และอินเตอร์มิลานจากอิตาลี มาดูในส่วนผู้เล่นของเซบียานะครับเดียโกคาร์ลอสนะครับถึงจะมีข่าวลิงก์กับสโมสรหลายอัน เช่นบาร์เซโลนาแมนซีหรือลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็ต้อง ลงไว้ก่อนนะครับ เคียงข้างจูสคุนเด้นะครับเฮซุสนาบาสนะครับแล้วก็เซจิโอเรกูลองนะฮะและในส่วนของอินเตอร์นะครับมาเทียสเวชิโนนะครับตอนนี้ก็บาดเจ็บหัวเข่าไม่ลงแน่นอนนะครับในส่วนของแผงหลังนะครับบัสโตนี่นะครับน่าจะได้มีชื่อลงสนามนะครับเคียงข้างเดียโกโกดินและก็เดฟรานนะฮะในส่วนของกองหลัง 3 คน และโรเบโตกากยาดินีนะครับก็น่าจะมีชื่ออยู่ในมิดฟิลด์นะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะไม่มีพื้นที่ให้คริสเตียนอีริกเซนนะครับก็คงต้องนั่งสำรองไป ส่วนในแผงหน้าของอินเตอร์นะครับแน่นอนครับลูกากูจับคู่กับมาติเนสนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสูสีกันมากและเป็นบอลนัดชิงนะครับผมมองว่าจะเป็นการเล่นอย่างรัดกุมนะฮะสูสีกันจริงๆคู่นี้นะครับเซบีย่าก็ผลงานดีเหลือเกินนะฮะแต่ผมมองที่อาวุธหนักในแดนหน้านะครับของอินเตอร์มิลานที่เป็น factor สำคัญก็คือลูกากูนะครับผมมองว่าอินเตอร์มิลานน่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับ2ประตูต่อ 1 หรือ 1 ประตูต่อ 0 บอลเด็ดจารย์น้ำเพชรวันนี้นะครับขอฝากอินเตอร์มิลานไว้ในอ้อมใจนะครับขอทุกท่านดูบอลกันอย่างมีความสุขและโชคดีทุกคนครับ